สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป.3 วันนี้วันศุกร์ที่ 27 สิงหาคม 2564 ครูมุกจะมาในเรื่องการเก็บรวบรวมข้อมูลและการจำแนกข้อมูลของเด็กชั้นป.3 นะคะมาดูกันว่ามันคืออะไร ก่อนจะไปดู อันนี้คุณครูมีรูปมาให้เป็นรูป เกี่ยวกับสัตว์หลายชนิดเลย คุณครูอยากให้หนูจำแนกข้อมูลให้ครูหน่อย จำแนกได้อย่างไรบ้าง จำแนกคือการแยก ถ้าหนูยังคิดไม่ออกคุณครูช่วย จำแนกคุณครูจะจำแนกโดยการ นับ จำนวนขาของมัน จำแนกด้วยจำนวนขา สัตว์อะไรบ้างที่มีสี่ขา นักเรียนจำแนกให้ครูได้ไหม สัตว์อะไรมีสี่ขาบ้าง ในรูปก็มีช้างใช่ไหมสี่ขา เสือ ฮิปโปโปเตมัส ยีราฟ สิงโต ควายป่า แรดเนี่ย มีเยอะแยะเลยสัตว์ที่มีสี่ขา อีกอย่างหนึ่งจำแนกด้วยสัตว์ที่มีสองขา สัตว์ที่มีสองขามีอะไรบ้าง ก็ส่วนใหญ่จะเป็นนกเนาะลูกเนาะ นกฮูก นกแก้ว นั่นแหละ สัตว์ที่มีสองขา ไก่แบบเนี้ย อันนี้แร้งอีกแล้วเนี่ย นกกระจอกเทศ นกเงือกสองขา อีกอย่างหนึ่งจำแนกด้วยที่อยู่อาศัยของมันใช่ไหม บางตัวอาศัยอยู่บนบก บางตัวอาศัยอยู่ในน้ำ บางตัวก็ อาศัยอยู่ในถ้ำอย่างนี้นะคะ บางตัวอาศัยอยู่ในโพรงไม้ คือการจำแนกข้อมูลออกมา ต่อไป เป็นเกี่ยวกับผัก คุณครูจะจำแนกได้ยังไงบ้าง นักเรียนช่วยครูได้ไหม จำแนกด้วยสีของผัก ผักสีเขียว ผักสีส้ม ผักสีแดง ผักสีขาว ผักสีม่วง อย่างนี้นะคะ ต่อไป ผลไม้บ้าง จำแนกได้ด้วยอะไรบ้าง สีเหมือนผักก็ได้ จำแนกด้วยสี ผลไม้สีแดง เปลือกสีแดง เนื้อสีแดงมีอะไรบ้าง ผลไม้ สีเหลืองมีอะไรบ้าง สีเขียวมีอะไรบ้าง อีกอย่างหนึ่งจำแนกด้วยรสชาติก็ได้ เปรี้ยวหวานอย่างนี้นะคะ ทีนี้ เป็นการจำแนกด้วยข้อมูล การสำรวจข้อมูลนักเรียนชั้นป.3 ป.3 จำแนกได้อะไรบ้าง1 จำแนกด้วยชื่อก็ได้ เด็กป.3 คนไหนมีชื่อพยางค์เดียวไปอยู่กลุ่มเดียวกัน เด็กป.3 คนไหนมีชื่อ2พยางค์ไปอยู่กลุ่มเดียวกัน อีกอย่างหนึ่ง จำแนกด้วยพยัญชนะต้นของชื่อใช้ตัวเดียวกัน ใครมีชื่อ เล่น พยัญชนะต้นใช้ตัวเดียวกันไปอยู่ด้วยกัน เห็นง่ายๆเลยห้องเราเนี่ย ชื่อต่อเต่า เต็งหนึ่ง ตะวัน ไตตั้น อย่างนี้เห็นไหมชื่อต่อเต่าเหมือนกันไปอยู่ด้วยกัน ชื่อ มีอะไรอีกอะ คอควาย คิม แคน อย่างเงี้ยไปอยู่ด้วยกัน ต่อไปจะเป็นเดือนเกิดป.3 พอเป็นคนนี่จำแนกได้หลายอย่างเลย เดือนเกิดเด็กๆคนไหนเกิดเดือนเดียวกัน ไปจำแนกอยู่กลุ่มเดียวกัน เช่น ใครเกิดเดือนสิงหาอยู่ด้วยกัน เดือนตุลาอยู่ด้วยกัน อะไรแบบนี้นะคะทีนี้เรามาดูใบงานเราดีกว่า ใบงานเราก็คือแบบฝึกหัดทักษะชุดที่ 5.1 เรื่องการเก็บรวบรวมข้อมูล เขาบอกว่า ให้นักเรียนบันทึกข้อมูลลงตารางและเติมคำตอบ ลงตารางก็คือตารางตรงนี้ ส่วนเติมคำตอบก็คือคำตอบตรงนี้นะคะ โดยเขามีข้อมูลมาให้ มีรูปมาให้ ซึ่งรูปกับตารางเขามีข้อมูลอยู่นิดหน่อยในตาราง ตารางประเภทข้อมูลก็คือ เขาจำแนกเป็นผักผลไม้และขนม จำแนกได้3อย่าง เขาให้นักเรียนหาจำนวนของผักผลไม้ขนมเด็กๆมาหาก่อน ช่องแรกคือรอยขีดให้นักเรียนขีด ช่องที่2คือจำนวน ผักมีอะไรบ้าง ผักบรอกโคลี1มะเขือเทศ2 1บรอกโคลี2มะเขือเทศ3ข้าวโพด4มะเขือม่วง5พริกหยวกหรือพริกหวาน5แล้วมีอะไรอีก1แครอท6เจอแล้ว ผักมีอยู่6ชนิด เวลาเป็นรอยขีดนะลูก เมื่อถึงขีดที่5ให้นักเรียนฆ่าทั้งขีดที่4เลย เดี๋ยวครูทำให้ดู มี6ขีดใช่ไหมมี6ชนิด 1 2 3 4 เมื่อถึงขีดที่5นักเรียนทะแยง ขีดทะแยงขึ้น5ขีดตรงๆนะครูใช้เมาส์มาเลยไม่ตรง และมี6ขีดหนูก็ขึ้นใหม่6ทำไมคุณครูถึงให้ขีดที่5ขีดแบบนี้ เพราะเวลานักเรียนนับขีด นักเรียนจะได้มองเห็นเลยว่า อ๋อ ที่มันขีดแบบเนี้ย มันคือจำนวน5ขีด ส่วนขีดหนึ่งนักเรียนก็นับได้เลย5แล้ว6นับแบบนี้ได้เลย ไม่ต้องไปนับทีละ1 2 3 4 5 6มันจะนานกว่ากัน เมื่อนักเรียนเห็นก้อนอย่างเงี้ย ก้อนที่มีขีดแนวทะแยงนักเรียนรู้เลยว่าเป็น5และ6ส่วนเป็นการเป็นจำนวนให้นักเรียนเขียนเลข เลขอะไรเอ่ย เลข เดี๋ยวลบอันนี้ออกก่อน โอ้ย เลข6ใช่ไหมคะ มี6ขีดเขียนเลข6ต่อไปผลไม้ ผลไม้มีกี่ชนิด นักเรียนนับ 1 สับปะรด 2 มะม่วง 3 แอปเปิ้ล 4 แตงโม 5 ส้ม 6 ลูกแพร 7 เชอร์รี่ ผลไม้มีอยู่7ชนิด นักเรียนก็ไป7ขีด แล้วเหมือนเดิมขีดที่5ขีดเหมือนข้างบน 1 2 3 4 ขีดที่5ทะแยงขึ้น 5 6 7 และเขียนเลข7เป็นจำนวน แล้วขนมมีกี่ชนิดลูกขนม นักเรียนนับได้เลยขนมอยู่ฝั่งเดียวกัน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ขนมมี9ชนิด หนูก็ขีดไป9ขีด 1 2 3 4 ขีดที่5ทะแยงขึ้น 5 6 7 8 9มี9ขีดนักเรียนก็เขียนเลข9ทีนี้ง่ายและในเมื่อนักเรียนใส่ข้อมูลลงตารางแล้วง่ายแล้วคราวเนี้ยนักเรียนก็มาดูว่าเขาถามอะไรบ้าง ข้อ 1 อาหารที่สำรวจทั้งหมดมีกี่ชนิด นักเรียนก็สำรวจมาแล้วเห็นไหมแยกได้ ผัก 6 ผลไม้ 7 ขนม 9 นักเรียนก็เอาพวกเนี้ยมารวมกันได้เท่าไหร่ 6บวก7บวก9ได้เท่าไหร่ เอามาเขียนนะลูกทั้งหมดเลย ต่อไปผักมีทั้งหมดกี่ชนิด นี่ไง เอาเลข 6 ไปเติม เพราะนักเรียนหามาแล้ว ผลไม้มีกี่ชนิด นักเรียนก็ดูช่องผลไม้เอาไปเติม ขนมมีกี่ชนิด นักเรียนก็ดูช่องขนมแล้วเอาไปเติม ทีนี้ก็ให้เรียงลำดับประเภทข้อมูลจากมากไปน้อย อะไรมากสุดคะ 6 7 9 เนี่ย 9 มากสุดใช่ไหม และ 9 คือจำนวนของอะไร ของขนม หนูก็ใส่คำว่าขนมเข้าไปก่อนอันแรก แล้วอะไรรองลงมาจากขนม ผลไม้ หนูก็ใส่ขนม ผลไม้ สุดท้ายก็ผัก เขียนอย่างนี้นะ อันนี้คือใบงานที่ 5.1 ต่อไปจะเป็นเรื่องที่ 2 ก่อนจะทำใบงานที่ 5.2 เรามาดูเรื่องที่ 2 คือ การอ่านและเขียนแผนภูมิรูปภาพ แผนภูมิรูปภาพคือยังไง เรามารู้จักหน้าตาแผนภูมิรูปภาพกันดีกว่า แผนภูมิรูปภาพคืออะไร ก็คือแผนภูมิที่แสดงจำนวนของข้อมูลโดยใช้รูปภาพแทนจำนวนนั้นๆ นักเรียนมาดู ก็คือจำนวนพันปลา แผนภูมิรูปภาพนี้เกี่ยวกับจำนวนพันปลาที่ขายได้ใน 1 สัปดาห์ มีปลาอะไรบ้าง ปลาทอง ปลาหางนกยูง ปลาคราฟ ปลากัด แล้วอะไรอีก เขาบอกว่ากำหนดให้รูปภาพรูปนี้ เห็นไหมมันชื่อแผนภูมิรูปภาพ ให้รูปภาพวงกลมรูปเนี่ยแทนจำนวนพันปลา2ตัว แสดงว่า 1 วงกลมมีปลาอยู่2ตัวแทนจำนวนพันปลา2ตัวนะ เรามาดูกันดีกว่าว่าปลาทองเนี่ยในสัปดาห์นี้ขายได้กี่ตัว ปลาทอง ขึ้นปลาทองและปลาทองสุดละ ปลาทองมีรูปภาพอยู่2วง 1 วงเท่ากับ2ตัว ปลาทองขายได้กี่ตัว 1 วงเท่ากับ2ตัว วงที่1 2 วงที่2ก็2 2บวก2ได้เท่าไหร่ลูก ได้4 ง่ายๆเลย ปลาทองมีอยู่ ขายได้อยู่4ตัว ต่อไปปลาหางนกยูง ปลาหางนกยูงขายได้กี่ตัว มีกี่วงอ่ะ คุณครูหาก่อนนะ ยังไม่หมด ยังไม่หมด หมดแล้ว ปลาหางนกยูงมี4วง วงหนึ่งมี2ตัว นักเรียนนับไปเลย 2 นับได้ไหม เพิ่มขึ้นทีละ2 2 4 6 8 ง่ายๆ 2บวกกัน4ครั้งเลยเนี่ย มีทั้งหมด 8 ตัว ปลาหางนกยูง 8 ตัว ต่อไปเรามาดูกันดีกว่าว่าปลาคราฟมีกี่ตัว โดยการใช้รูปภาพแทนจำนวนปลา มาดูนะ ปลาคราฟ หมดแล้ว ปลาคราฟมี1วง 1วงง่ายๆเลย 1วงเท่ากับ2ตัว ปลาคราฟตรงนี้ก็มี2ตัว ปลากัดล่ะ ปลากัดก็มี1วง ปลากัดก็2ตัว เขาเอารูปภาพมาแทนจำนวนลูก ซึ่งหนูต้องดูว่ารูปภาพเนี่ยแทนจำนวนกี่ตัว กี่ชนิด กี่อย่างนะคะ ทีนี้ถ้าเขาถามหนูว่า ปลาคราฟกับปลากัด รวมกันมีกี่ตัว นักเรียนก็ดู มีรูปภาพ2วง วงเท่ากับ2ตัว 2 4 2บวก2เป็น4 ปลาคราฟกับปลากัดรวมกันได้4ตัวแบบนี้นะคะ ต่อไปเป็นการอ่านแผนภูมิจำนวนนักเรียนชั้นป.3 ที่ชอบกินขนมต่างๆมีเค้กโดนัทขนมปังเนยขนมปังสังขยา เดี๋ยวคุณครูเปิดให้ครบก่อนแล้วคุณครูเป็นรูปยิ้มใช่ไหมเขาเอารูปภาพรูปยิ้มมาแทนจำนวน แล้วเราต้องไปดูว่าในตารางเขากำหนดจำนวนมาเท่าไหร่ มาแล้วกำหนดหน้ายิ้มแทนจำนวนนักเรียน5คน1หน้ายิ้มมีนักเรียนอยู่5คนนักเรียนดูเค้กลูกมีนักเรียนป.3 ชอบเค้กกี่คนไม่ใช่เห็นหน้ายิ้ม1 2 2หน้าเนี่ยก็ตอบ2คนไม่ใช่นะคะนักเรียนดูหน้ายิ้มแทนจำนวน5คน5นับทีละ5ลูก5 10เห็นไหม แต่มีเค้กมีคนชอบ10คนเนื่องจาก1หน้ายิ้มมี5คน5บวก5เท่ากับ10ต่อไปโดนัทอ่ะ โดนัทมีกี่คนชอบกี่คนมี4รูปเนี่ยนักเรียนก็นับไป5 10 15 20โดนัทมีคนชอบ20คนเลยต่อไปขนมปังเนยตอบครูสิ มีคนชอบกี่คนหน้ายิ้ม1หน้าแทนจำนวน5คนแสดงว่าขนมปังเนยมีคนชอบ5คนต่อไปขนมปังสังขยามี3หน้ายิ้มนักเรียนก็นับไปทีละ5 5 10 15ขนมปังสังขยามีคนชอบ15คนนะคะมาดูต่อ ต่อไป แผนภูมิวันนี้เป็นการอธิบายแผนภูมิสุดท้ายแล้วแผนภูมิรูปภาพเป็นแผนภูมิที่นำเสนอข้อมูลโดยใช้รูปภาพนำเสนอข้อมูลโดยใช้รูปภาพนะรูปภาพก็คือรูปพวกหน้ายิ้มพวกวงกลมที่คุณครูบอกนั่นแหละแทนจำนวนสิ่งต่างๆใช้รูปภาพแทนจำนวนสิ่งต่างๆถ้าเป็นข้อมูลสิ่งเดียวกันรูปภาพที่ใช้ต้องเป็นรูปภาพที่เหมือนกันและมีขนาดเท่ากันเหมือนเมื่อกี้เป็นหน้ายิ้มหมดเลยเพราะว่าแทนจำนวนเด็กป.3 เหมือนกัน แล้วต่อไปจำนวนที่แท้จริงของสิ่งต่างๆอาจไม่เท่ากับจำนวนรูปภาพในแผนภูมิ ขึ้นอยู่กับข้อกำหนดในแผนภูมิใช่ไหมเหมือนที่เมื่อกี้ ในแผนภูมิเขากำหนดว่าหน้ายิ้ม1หน้าแทนจำนวนนักเรียน5คนนักเรียนต้องมาดูก่อนว่าเขากำหนดจำนวนเท่าไหร่ไม่ใช่นับไปเลยนะคะทีนี้เรามาดูงานเราดีกว่า มาดูใบงานแบบฝึกทักษะชุดที่ 5.2 การอ่านแผนภูมิรูปภาพก่อนทำใบงานเขียนชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อย เขาให้นักเรียนอ่านแผนภูมิอ่านเสร็จแล้วให้นักเรียนเติมคำตอบลงไปมาดูแผนภูมิรูปภาพรูปภาพที่เขากำหนดให้คือรูปส้ม ใช่ไหมเดี๋ยวมาดูก่อนเป็นแผนภูมิเกี่ยวกับครูและนักเรียนชั้นป.3 ได้ศึกษาแหล่งเรียนรู้สวนส้มแห่งหนึ่งเป็นเวลา1สัปดาห์ได้ข้อมูลดังนี้ข้อมูลก็คือข้างล่างเป็นส้มที่ชาวสวนเก็บได้ใน1สัปดาห์จันทร์ถึงศุกร์และเขาบอกว่ารูปภาพส้ม1รูปแทนจำนวนส้ม30ผล รู้แล้วนะว่าภาพหนึ่งเนี่ยแทนจำนวน30ผลแน่มาดูข้อที่1เขาบอกว่ารูปภาพส้มแทนจำนวนส้มกี่ผล เด็กๆก็รู้ใช่ไหมคุ้นๆเมื่อกี้นักเรียนก็มาดูตารางนี่ไงกำหนดให้รูปภาพส้มแทนจำนวนส้ม30ผลนักเรียนก็ได้คำตอบและเด็กๆก็เขียนไป30 30แล้วเขาบอกว่าและถ้ารูปภาพส้มครึ่งผลล่ะจะแทนจำนวนส้มกี่ผลในเมื่อ1ผลเต็มๆเนี่ยแทนจำนวน30ครึ่งผลก็คือครึ่งหนึ่งของ30ได้เท่าไหร่เด็กๆไปหามานะครึ่งหนึ่งของ30คือเท่าไหร่นะคะทีนี้ หรือว่าใครหาไม่ได้ เรามาหากันดีกว่าครึ่งหนึ่งของ30คือเท่าไหร่การหาครึ่งหนึ่งของ30คือเท่าไหร่หาได้โดยง่ายๆคือการหารง่ายๆเลย30คุณครูจะหารง่ายๆนะ หาร2 2อะไรเอาข้างล่างก่อน2อะไรได้2 2คูณ1เป็น2ได้คำตอบแล้วข้างล่างเป็น1 1ไม่มีความหมายแล้วลูกมาดูข้างบนแล้ว2อะไรได้30อันนี้คือการหาแบ่งครึ่งหนึ่งของ30นะเอาไปทีละหน่วยก็ได้ทีละตัวตัวแรกก่อน2อะไรได้3ลูกมีไหม2คูณ1เป็น2 2คูณ2เป็น4 2คูณ2ไม่ได้แล้วเพราะเกิน3ไปแล้วแต่2คูณ1ได้อยู่เพราะยังไม่เกิน3 2คูณ1นักเรียนค่า3ทิ้ง2คูณ1เป็น2แล้วมีเศษไหม มีเพราะว่าเขาต้องการหา3ใช่ไหมแต่เราได้แค่2เราก็เอาเศษที่มันเหลือไว้ไปฝาก0ไว้เอาฝาก0ตรงนี้ฝากหน่อยนะ1จาก0ก็กลายเป็น10แล้ว2คูณอะไรได้10 2 1เป็น2 2 2เป็น4 2 3เป็น6 2 4เป็น8 2 5เป็น10เจอแล้ว2คูณ5ได้10ค่า10ทิ้งเลยเราได้คำตอบแล้ว2คูณ5ได้10ทีนี้เราก็จะได้คำตอบเท่ากับ15ใช่ไหม15นะคะเศษ1ไม่ต้องไปดูมาแล้ว1ไม่มีความหมายแล้วลูก15ทีนี้ครึ่งหนึ่งของ30ก็คือ15หรือใครรู้อยู่แล้วก็ไม่เป็นไรเก่งแล้วลูกครึ่งหนึ่งของ30คือ15นะคะต่อไปเขาถามว่าวันพฤหัสบดีชาวสวนเก็บส้มได้กี่ผล เด็กๆก็ไปดูรูปวันพฤหัส มีรูปภาพส้มกี่ผล1 2 3 4 5 6 6ผลเต็มๆและครึ่งหนึ่ง นะคะทีนี้ส้มรูปภาพส้ม1รูปแทนจำนวนส้ม30ผลเราจะหายังไงได้ง่ายๆ หาได้ง่ายๆของหนูก็คือเอา30บวกกัน6ครั้งและบวกอีกครึ่งหนึ่งคือ15แต่อันนี้มันก็ง่ายแต่ใช้เวลานานเดี๋ยวคุณครูให้นักเรียนท่องแม่3เนาะ นี่ไง30ผลถ้าตัด0ไปก็เหลือแค่3เราค่อยเติม0ที่หลังตรงคำตอบสุดท้าย ท่องแม่3กันดีกว่า3 1เป็น3 3ในที่นี้หมายถึง30ผล3 2เป็น6 6ในที่นี้หมายถึง60ผล3 3เป็น9 9ในที่นี้หมายถึง90ผล 3 4เป็น 12 12ในที่นี้หมายถึง 120 ผล 3 5เป็น 15 15ในที่นี้หมายถึง 150 ผล 3 6เป็น 18 18ในที่นี้หมายถึง 180 ผล เพราะว่านักเรียนอย่าลืม เขาบอกว่า 30 ผลเราใช้แม่ 3 ง่ายๆ แล้วค่อยเติม0ลงไป อ่ะ ส้มเต็มๆได้ 180 ผล แล้วส้มอีกครึ่งนึงอ่ะ ครึ่งหนึ่งของ 30 ก็คือ 15 ทีนี้เราก็เอา 180 ผลเนี่ยมาบวกกับ 15 เราก็จะได้จำนวนส้มวันพฤหัส บวกเลย ตั้งบวกเลยแบบนี้ 0 บวก 5 ได้ 5 8 บวก 1 ได้ 9 1 ไม่มีคู่ละบวกไม่ได้ละ ชักลงมา อ่ะ วันพฤหัสหนูก็ได้ 195 ผลนะคะ เลข 9 คูนะลูก ต่อไปวันอะไรชาวสวนเก็บส้มได้ 60 ผล นักเรียนก็ดู 1 ภาพเท่ากับ 30 ผล อ่ะ ถ้างั้นกี่ภาพเท่ากับ 60 ผลล่ะ ก็ต้อง 2 ภาพใช่ไหม วันไหนที่มีรูปส้ม 2 ภาพ วันพุธ นี่ไง หนูก็เขียนพุธตรงนี้เขามีคำว่าวันให้แล้ว วันพุธเก็บส้มได้ 60 ผล 30 บวก 30 เป็น 60 ต่อไป วันศุกร์ชาวสวนเก็บส้มได้ จุดๆๆวัน จุดๆๆอยู่ 30 ผล อ่ะ วันศุกร์มีแค่ 1 รูปเองเท่ากับ 30 ผล แสดงว่าวันอื่นๆต้องมากกว่าวันศุกร์อยู่แล้ว วันศุกร์มันต้องน้อยกว่าวันอื่นๆอยู่แล้ว นักเรียนเขียนวันศุกร์ชาวสวนเก็บส้มได้น้อยกว่า เขียนก่อน น้อยกว่า น้อยกว่า วันอะไรอยู่ 30 ผล น้อยกว่าวันอะไรอยู่ 30 ผลบ้าง นักเรียนก็ดูวันอื่นๆที่มันเกินวันศุกร์มาอยู่ 30 ผล วันพฤหัสใช่ไหม ไม่ใช่ เพราะวันพฤหัสเกินมาหลายผลมากเลย วันพุธใช่ไหมวันพุธใช่นี่ วันพุธเกินมาแค่ผลเดียว 1 ผลเท่ากับ 30 นี่ไง วันศุกร์น้อยกว่าวันพุธอยู่ 30 ผล นักเรียนก็เขียนตรงนี้วันพุธนะคะ ต่อไป ข้อ 5 วันอังคารชาวสวนต้องเก็บส้มอีกจุดๆๆผลถึงจะเท่าวันจันทร์ อาทิตย์นี้มาเปรียบเทียบวันจันทร์กับอังคาร วันจันทร์ วันอังคาร วันอังคารน้อยกว่าวันจันทร์อยู่แล้ว เขาบอกว่าวันอังคารต้องเก็บอีกกี่ผล นักเรียนก็ดูตัวที่เกินมาของวันจันทร์ที่เกินมามากกว่าวันอังคาร ดูนะ จันทร์กับอังคารเท่ากันตรงนี้นะลูก แล้วนี่คือสิ่งที่เกินมา เนี่ย นี่คือสิ่งที่วันอังคารต้องเก็บให้เท่าวันจันทร์ ตรงนี้มีกี่ผลนักเรียนก็นับที่เกินมา 1 2 3 4 มี 4 ผล ใน 4 ผลในที่นี้ก็ไม่ใช่ 4 ผลตอบ 4 ผลนะ อย่าลืมว่าส้ม 1 ภาพ ส้ม 1 ผลแทนจำนวน 30 ผล นักเรียนก็มานับเลยใช้แม่ 3 3 1 เป็น 3 3 ในที่นี้หมายถึง 30 3 2 เป็น 6 6 ในที่นี้หมายถึง 60 3 3 เป็น 9 9 ในที่นี้หมายถึง 30 3 4 เป็น 12 12 ในที่นี้หมายถึง 120 หรือใครจะไม่ท่องสูตรคูณ ใครบวกเอาก็ได้ 30 บวก 30 บวก 30 และบวก 30 30 บวก 30 เป็น 60 ทีนี้ 60 บวกเพิ่มอีก 30 เป็น 90 6 และ 7 8 9 ไงลูก แล้วค่อยเติม 0 90 บวกเพิ่มอีก 30 เป็นเท่าไหร่ 90 แล้วบวกเพิ่มไปอีก 30 90 100 110 120เห็นไหมได้ 120 ผล นักเรียนก็จะรู้แล้วว่าวันอังคารต้องเก็บอีก 120 ผลถึงจะเท่าวันจันทร์หนูก็ตอบไปเลย 1 2 0 120 ผลนะคะ อันนี้คือการบ้านของวันศุกร์ที่ 27 สิงหาคมนะลูกนะ2ใบ เสร็จแล้วก็ถ่ายรูปส่งมาให้คุณครู วันนี้น่าจะมีคนดูเยอะเพราะว่าฝนตกเด็กๆไม่ได้ยินไม่ได้เข้าเรียนออนไลน์ไม่เป็นไรนะคะ ไม่ต้องเครียดนักเรียนดูตามหลังก็ได้อ่ะวันนี้คณิตศาสตร์หมดแล้วลูก สวัสดีค่ะ